มาดูเรื่องต่อมาค่ะสำหรับท่านใดที่ได้ติดตามข่าวสารก็คงจะเห็นในเรื่องของโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเนาะคุณผู้ฟังที่มีการติดตั้งแอปเป็นแอปของการกู้เงินนะคะคุณผู้ฟังซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็สำคัญมากๆเลยต้องนำมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ทราบกันนะคะซึ่งทางกสทช.ค่ะหรือว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะซึ่งก็ได้มีการเชิญบริษัทก็คือบริษัท Post Safety Group จำกัดนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ OPPO แล้วก็บริษัทโปรทาจำกัดค่ะ ตัวแทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ REALME นะคะเข้าพบเพื่อที่จะชี้แจงในส่วนของกรณีการติดตั้งแอปพลิเคชันกู้ยืมเงินไว้ในระบบปฏิบัติการโดยให้ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการคุ้มครองข้อมูลบุคคลนะคะแล้วก็ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการรักษาความมั่นคง ปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติร่วมซักถามแล้วก็รับฟังคำชี้แจงก่อนที่จะมีการขยายผลถึงหน่วยงานอื่นๆที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งทางด้านของนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลค่ะรักษาการเลขาธิการแล้วก็รองเลขาธิการกสทช.ก็ได้บอกนะคะว่า จากการหารือเบื้องต้นค่ะผู้แทนจำหน่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยยอมรับว่าโทรศัพท์มือถือที่ผลิตตั้งแต่ปี 2566 บริษัทได้มีการติดตั้งแอปพลิเคชันเข้ามากับตัวเครื่องตั้งแต่เครื่องออกจากโรงงานนะคะแล้วก็ยอมรับว่าไม่ได้ขอ อนุญาตทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะสำหรับการติดตั้งแอปพลิเคชันทั้งสองดังกล่าวนี้นะคะบริษัทก็ต้องทำการตรวจเรื่องนี้ โดยกสทช.ค่ะจะให้ผู้แทนจำหน่ายโทรศัพท์กลับไปหารือเยียวยาแล้วก็แก้ไขปัญหาและสิ่งแวดล้อมที่กลับมาให้กสทช.ภายในวันที่16มกราคมนี้นะคะส่วนการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นก็ได้มีการสั่งให้หยุดการจำหน่ายโทรศัพท์มือถือ OPPO แล้วก็ REALME ค่ะแล้วนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนใช้โทรศัพท์ทั้ง2แบรนด์อยู่สามารถนำไปเข้าลบแอปสามารถที่จะเข้าไปลบแอปพลิเคชันความเชื่อความสุขได้ด้วยตนเองนะคะซึ่งก็เป็นแอปพลิเคชันที่คาดว่าจะต้องมีระยะเวลาในการใช้ในประมาณ1เดือนนะคะซึ่งก็ต้องใช้เวลาประมาณ1เดือนนะคะแล้วก็ทางด้านของพันตำรวจเอกสุรพงษ์แปล่งขำนะคะก็เป็นผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบแล้วก็กำกับดูแลสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือว่าสคส.นะคะบอกว่าจากกรณี จากการหารือในวันนี้ค่ะจะต้องมีการนำข้อมูลจากผู้แทน จำหน่ายที่นำไปส่งมอบให้กับผู้ที่ได้รับการส่งมอบไปเมื่อวันที่16มกราคมนะคะมาตรวจสอบเนื่องจากแอปพลิเคชันเนี่ยติดตั้งมาอาจจะมีการเข้าถึงหรือว่าใช้ข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ใช้โดยไม่ได้รับความยินยอมและก็อาจจะสร้างความเสียหายข้อมูลจากส่วนบุคคลหรือว่าแอปกู้เงินว่าขอกู้เงินเกินความจำเป็นหรือไม่นะคะการเก็บรักษาข้อมูลทำได้ดีเพียงใดมีการนำไปใช้ประโยชน์อื่นหรือว่าขยายผลด้วยหรือไม่นะคะหากว่ามีเจตนาไม่สุจริตก็จะได้ ทำได้รับการลงโทษนะคะ ตั้งแต่ตักเตือน ปรับ แล้วก็จำคุก แล้วก็ขึ้นอยู่กับพฤติกรรมเจตนาของผู้จำหน่ายด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่จะต้องระมัดระวังค่ะคุณผู้ฟัง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยแอปพลิเคชันเนาะ ที่เป็นเงินกู้เงินอะไรต่างๆ บางทีเนี่ยเขาไม่ใช่ถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วพอติดมาในโทรศัพท์บางท่านอาจจะรู้ไม่เท่าทัน ก็เข้าไปกรอกข้อมูลต่างๆ ให้ อันนี้เนี่ยทำให้เราเสียข้อมูลส่วนบุคคลไปเลยนะคะ